สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองดู เรื่องของคราบนะครับ อันนี้เกิดจากรอยสติกเกอร์ นะครับ จากการที่ติดสติกเกอร์เอาไว้ นะครับ แล้วก็ ลอกสติกเกอร์ออก นะครับ จะเหลือรอยในรูปแบบนี้นะครับ เรามาลองดูกันนะครับว่า MaxcleanPlus ของเรา จะสามารถขจัดคราบเหล่านี้ออกไปได้หรือไม่ มาลองดูกันเลยนะครับ เบื้องต้นเรามา ฉีดพ่นน้ำยาเข้าไปก่อน นะครับ เหมือนเดิมครับ ฉีดแล้วก็เช็ด นะครับ เรามาลองดูกันว่าหลังจากฉีดน้ำยาแล้วก็เช็ด จะเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ คราบทั้งหมด หายไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ สีรถกลับมา เป็นสีเมทัลลิก สวยงามเหมือนเดิม นะครับ เราสามารถใช้ทำความสะอาดในรูปแบบนี้กับทุกๆคราบสกปรกนะครับในไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ตาม นะครับ MaxcleanPlus ครับผม สนใจติดต่อสั่งซื้อนะครับ มีบริการจัดส่งตรงถึงหน้าบ้านทุกๆท่าน รีบสั่งเลยนะครับ